สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีแฟนคลับ FC สุขุสุคนครับ โอ้ย มาเดี๋ยววันนี้สิพาเบิง เขาเจ้าขุดมัน นะครับขุดมันอยู่หน้าบ้านจานลอยนี่แหละครับพี่น้อง เมื่อวานนี่กำลังไล่สดอยู่งาไม้หักลงมานะครับเบิ่มโลดก็เลยได้ฟืนเลยครับกองหนึ่งเนี่ยครับงานนี่ นะครับลมแห้งเมื่อวานนี่นะครับโอ้ยวันฝนสิตกบ่ตก นะครับพี่น้อง อ่ะพอดีเห็นเพิ่นขุดมันนะครับพี่น้องเดี๋ยวสิพาพี่น้องเลาะเบิง การขุดมัน นะครับขุดแล้วก็เอาใส่รถนะครับแนมไปเห็นพอดีพี่น้อง มาจะกินตำบักหุ่งกับสุเละ มาเห็นพอดีเพิ่นกำลังขุดมันอยู่ทางนี้นะครับพี่น้องอยู่หน้าบ้านจันร้อยนี่แหละพี่น้องครับ มีแต่ปลาบ้านในเขตนี่หลายแห้ง นะครับ เมื่อวานเมื่อก่อนนี่ยังเป็นยืนต้นแบบนั้นอยู่นะครับเมื่อนี้มาเพิ่นขุดแล้วครับพี่น้องคุณ เอารถไถเขาไปลากเอาเลยนะครับ ใส่พ่วงเลยเมื่อวานนะเอาออกรอบนึงแล้วครับนี่ เพิ่นเอาออกย่ามค่ำเมื่อวานนี่ก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปสู่พี่น้องเบิ่งอ้าว เดี๋ยวขออนุญาตคลิปนี้เขาไปลุยป่ามันนำเพิ่นก่อน โอ้ขุดแล้วก็มีตัวบ่ทันขุดก็มี นะครับ เป็นไดเป็นไดได้จักตันเนาะเมื่อวานนี่เนาะ ใส่ล่ะหัวหน้าตั้มเพิ่นน่ะ อุ้ย มันคือจังไดคือหัวงามแท้นี่ ขนาดอยู่ใกล้เฮือนจานลอยได้อพี่น้องนี่ นะครับอยู่ใกล้เฮือนเลยเนี่ยฟังตรงข้ามกับเฮือนจานลอยพี่น้องครับนี่ แต่ว่าหัวมันเนี่ยโอ้งามแห้ง นะครับ นี่ มันสำปะหลัง ตอนนี้ราคาตกอยู่2 บาทกว่า ต่อกิโล ตันละ2,000กว่านะครับพี่น้อง โอ้หัวงามอยู่ตัวนี้ เป็นแถวเลย กองหนึ่งมันสิบ่ได้อยู่ที่วัง 30-40 โล หนักเติบเลยพี่น้องว่าธรรมดาเลยนี่ โอ้รถพ่วงเจ้าคืองามแท้ เสียตั้มแม่รถพ่วงเจ้าคืองามแท้ ใส่ได้จักตันนี่พ่วงใหญ่ๆแนวเนี่ย เมื่อวานนั่นน่ะ4 ตันกว่าบ่ โอ้เมื่อวานเพิ่นเอาออกไป4 ตัน 6พี่น้องครับเบิ่งติล่ะ ได้บ่ประมาณ3 เที่ยวบ่4 ตัน 6โอ้เบิดนี่จักไรนี่ทั้งหมดนี่3 ไร่ 3 ไร่กัเที่ยวละ4 ตัน 6 4 ตัน 6คูณ3 3 เที่ยว ห่วยไปเนี่ยว่าแม่นสิเต็มแล้วบ่เนี่ย ยังโตนั้นก็สิได้ประมาณรถหนึ่งบ่ โตยังอยู่นี่ก็สิประมาณรถหนึ่งครับพี่น้อง4 ตัน 6 4 ตัน 6คูณ 3เนาะ ประมาณ10 15 ตัน16 ตันเนาะ โดยประมาณ นะครับขันมาว่า17 ตันเด้อ นะครับว่ายังหลายอยู่ในตัวท่านขุดเนี่ยหลายกว่าตัวขุดแล้ว ตีไปรถ18 ตันไป งวดนี้เนาะ ตีไป18ตัน บาท2บาทเท่าไหร่ก็2บาท75สตางค์พี่น้องเกือบ3บาทเด้อ นะครับ18ตัน คูณ2บาท75เป็นเงินเท่าไหร่พี่น้องครับนี่ขนาดไร่3ไร่ได้นี่ ให้บ่ใหญ่ครับพี่น้อง3ไร่ นะครับเป็นเงินเท่าไหร่พี่น้องคือเอาโลดนะครับ พอได้ ใส่ใจในครัวเรือนหลายเติบอยู่เด้ เอารถไถบ่ไถเอา โอ้ตะกี้นี่บักกระจกขุดเนาะตะกี้โอ้ย ตั้งแต่จานลอยเป็นเล็กน้อยพี่น้องครับบักกระจกแล้วกาแคแล้วขุดเอาจึกๆแล้วตะกี้นั่น งัดเอาซุมื้อนี่ใส่รถไถสมเลย ใส่ฝานนั่นจกมันเลยซุมื้อนี่ สะดวกสบาย รถแกกับแบบนี้เลยตะกี้นี่แบกเข่ง แล่นขึ้น10ล้อ มีบันไดไต่พร้อมเลยตะกี้ เข่งกับเข่งไม้ไผ่โอ้เข่งหวายตะกี้นั่น ซุมื้อนี่กลายเป็นเข่งปกติแล้ว ใครอยู่ดอกคนงานกันขยันขันแข็งอยู่ปึ้งปังปึ้งปังอยู่ใครอยู่ใครอยู่ เนี่ย
มีแต่ลูกเต้า
นี่ละคนงานขยันขันแข็งซอยกัน โกโก้ใครอยู่บ่แดดบ่ได้บ่นี่โอ้แดดอยู่แต่ว่ามันนั่งลมเนาะเมื่อวานนี่มันบ่ลมเด้เมื่อวานนี่แดดคักเมื่อวานนี่ หาส่วนโฮมอยู่ก็ยาก ปลูกห้างประมาณเท่าไหร่นี่ปลูกห้างนี่ได้เบิ่งกันนะ ความห่างของเงาแต่ละเงานี่ พอ50เซนฮอดบ่ ห่วยเกินอยู่ตัวนี่เนาะเงาหนึงเงาหนึงนี่ ที่เติบอยู่ตัวนี่ ตัวนี้คือบ่ทันขุดได้พี่น้องตัดลำไว้ซื่อๆนี่ครับต่อมัน ความห่างก็สิประมาณ70เซนครับ70เซนแม่นบ่ไม้บรรทัดหนึ่งประมาณไม้บรรทัดกลัวๆประมาณไม้บรรทัดกลัวๆ โอ้ตัวบ่ทันขุดก็หลายอยู่ได้อีก2รถพุ่นว่าจักเสีย <laughs> ได้อีก2รถพุ่นว่าจักเนี่ย ว่า20ตันสิอยู่บ่เนี่ย อัน3ไร่เนี่ย มัน3ไร่ คันได้20ตันก็ถือว่าประสบความสำเร็จได้พี่น้อง10ตันก็ เท่าไรก็10ตันก็27,000เนาะ 27,500 27,500คัน20ตันก็ประมาณ50,000 54,000 55,000พอดีนะครับก็ปลาย500นะครับ ดิน3ไร่ปลูกมันได้ คันได้20ตันเนี่ย55,000นี่สบายเลย ลงทุนเบิดหลายปานใดก็เสีย ปุ๋ยจักสอบปุ๋ยเบิดจักสอบปุ๋ยเนี่ย
ใส่ร่วมกันก็ต้องฝุ่น
โอ้เป็น2ไร่
แม่น
โอ้ซื้อปุ๋ยมาเทื่อเดียวก็มาใส่กันมาเลยตีบ่ออกเนาะว่าจักสอบเนาะ
ปุ๋ยก็ไร่ละ1,000 กว่าบาทนี่ละ
อ๋อ ไร่ละ1,000 กว่าบาท
แม่นไร่ละ 1,300
โอ
ใส่ปุ๋ยสอง้เทื่อ
ใส่ปุ๋ย2เทื่อ
แม่น
ห่วยมันก็เบิดเกือบหมื่นนะตัวนั้น <laughs> ไร่ละ1,000 กว่าบาท3ไร่ก็ 3,600 โอ้ 3,900 ไร่ละ 1,300 3,900 2เทื่อ 6,000 7,000 หมดแล้ว ลงทุนไปแต่ว่า ไถกับไปรถเจ้าของก็เลยบ่ได้จ้าง ลงทุนประมาณ10,000ไป รวมค่าอันคนงานนำ แต่ละปีลงทุนประมาณ10,000 กว่าบาทนี่แหละเอาแต่ว่าก็ขายมันได้ประมาณ50,000 กว่าก็ถือว่าโอเคไปน้องต่อปีได้นี่ ต่อปีนะครับ นี่ โอ้โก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 เข้าท่าเลย ผู้ใดมีดินมีดอน2 ไร่ 3 ไร่ก็พอเฮ็ดคือเพิ่นอยู่ได้พี่น้องนะครับเพราะว่าเป็นเงินปี เงินระยะยาว แต่ว่าก็ได้สู้ปีนะครับ ปีหน้าคือราคามันขึ้น5 บาทเฮ็ดจังไดเนาะ <laughs> ปีนี้ก็เกือบ3 บาทแล้วเว้ย2 บาท 75แล้ว
แป้ง30
แป้ง30อีกพุ่น
ไปวัดบ่ฮอดแป้ง
อ๋อ มันต้องมีวัดค่าแป้งพร้อมเนาะ
แม่น จังได๋ราคานี่
ครับครับครับตามโรงงานเพิ่น ตามมาตรฐานมันต้องมีวัดค่าแป้งกันแป้งสูงเขาก็ได้สูง นะครับ แต่ว่ามันก็หัวงามอยู่เด้ล่ะ
แม่น
รายการอยู่นี่ นะครับ รถหนึ่งนี่เต็มรถนี่ประมาณ4 ตัน 6โอ้แสดงว่ามันเกือบซ้ำรถ6 ล้อมันตัวนี่
เคยใส่ไปได้ฮอด6 ตัน8
ตัวนี้บ่ป๊อดสิบ่ซักลักขึ้นมาคือจังรถอ้อยนี่ติ
ซักขึ้นลักหนึ่ง
ซักก็ซักมันน่ะนะคะบ่แม่นอ้อรักเอามา
เอามันเฮ็ดซักโอ้อาซักตั้งจังซี่เนาะ
แม่น
คือจังก็จะเอาไปนะครับพี่น้อง นะครับก็จะเอาไปขายก็เจ้าก็สิเสียบบ่ให้มันเหี่ยจากรถนะ ใครอยู่ดอกลานมันเฮาก็บ่ไกลซุมื้อนี้ซ้ำอยู่กับบ้าน ลงแป้งก็ดี โอ้คักๆๆมัน ข่อยก็บ่ได้เฮ็ดหลายปีตั้งแต่พุ่นให้ข่อยเฮ็ดนั่น เฮ็ดกับแม่ใหญ่สมัยตะกี้พุ่นน่ะ ตั้งแต่มันแห้งกิโลละ90 ตังค์ จื้อได้มันหัวนี่กิโลละ60 ตังค์ว่าตะกี้ เฮ็ดมันแห้งแล้วก็ปีนอยู่ลานตากกันโอ้ยเพื่อสิได้แต่ละปีพี่น้องเอ้ย ได้เงินอยู่ดอกว่าง5-6,000 ปีหนึง <laughs> มันแห้งได้ตะกี้น่ะโลละ90 ตังค์ เสียให้บาทหนึงก็บ่ให้ยังวะ ซุมื้อนี่ขนาดมันหัวนี่ก็ยังตกไปโลละ2 บาท 70แต่ว่ามันก็คนละยุคคนละสมัยคือว่าล่ะพี่น้องนะครับ อ่ะโอเค รบกวนซ้ำนี่ล่ะมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งน้ำบรรยากาศอีสานบ้านเฮา นะครับพี่น้องขุดมัน ผู้ใดมีมันก็กำลังเร่งขุดตัวนี้บ่ทันได้ตัดง่ายบ่ทางนี้ ของไอ้ไส้เด้นี่เนาะ
แม่นกำลังตัดลำ
เออเห็นเราตัดลำอยู่เมื่อวานนี่ของไอ้ไส้เด้นี่ หลายเติบของมันก็ดี เอามันโศกมันปีหน้าเฮ็ดใหม่เฮา นะครับโอเคครับพี่น้องคลิปนี้ขออนุญาตเอาซ้ำนี่ล่ะเดี๋ยวมื้ออื่น สิได้ไปงานนะครับเดี๋ยวถ้าพี่น้องติดตามทั้ง YouTube ทั้งไลฟ์สดทั้งเพจ นะครับเดี๋ยวอาจารย์ลอยกับสิไลฟ์สดสู่เบิ่งนะครับมื้ออื่นได้ไปงาน นะครับกับทีมงานนะครับ อยู่อำเภอนาตาลบ่ไกลจากนี้บ่ได้ดอกพี่น้องนะครับมื้ออื่นมื้อฮื้อโอ้หลายมื้อต่อเลยจนวันสงกรานต์พุ่นละงานหลายอยู่ช่วงนี้ อ่ะขอบคุณแฟนคลับ FC ยังติดตามกันคือเก่าพี่น้องเด้อเอาสบายดีอยู่ดีมีแฮงครับพี่น้องไปแล้วไปแล้วจวดจวดจวด